ข่าวปลอมข่าวลวงข่าวบิดเบือนในสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ขณะนี้สร้างความวิตกกังวลและสับสนให้ประชาชนเป็นอย่างมากอาจเป็นอุปสรรคให้การแก้ไขปัญหาโควิด -19 ทำได้ยากขึ้นรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนายกรัฐมนตรีได้สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทุกกระทรวงเร่งจัดการข่าวปลอมในส่วนที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบอย่างจริงจังพร้อมทั้งตรวจสอบก่อนชี้แจงข้อเท็จจริงให้ประชาชนรับทราบเร็วที่สุดยกตัวอย่างกรณีมีการปล่อยข่าวปลอมเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียอ้างว่าผู้บัญชาการทหารบกได้ทำการรัฐประหารและนำกำลังทหารเข้าควบคุมบุคคลสำคัญแล้วทันทีที่ข่าวเผยแพร่ออกไปโฆษกกองทัพบกแถลงยืนยันทันทีว่าตรวจสอบแล้วเป็นข่าวเท็จสร้างเรื่องเพื่อทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมและล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ที่โพสต์ข่าวปลอมแล้วพบว่าเป็นอาจารย์สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราเบื้องต้นจะถูกดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทและอาจมีความผิดอื่นร่วมด้วย นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES กล่าวว่ากระทรวงเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องนี้ได้ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการปราบปรามและแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางสื่อสังคมออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวดเร็วและทันเหตุการณ์เน้นย้ำมาตลอดว่าผู้ที่สร้างข่าวปลอมจะถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนทั้งความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและอาจเป็นความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดประกาศตามพรกฉุกเฉินโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและอาจผิดตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
และทางกระทรวงก็จะนอกจากติดตามแล้วเราก็จะสืบค้นให้ได้นะครับว่าถึงต้นโพสต์ถึงคนแชร์ที่เป็นขบวนการถึงท่านจะเป็นอวตารเราก็จะหาตัวให้ได้เพื่อให้เจ้าที่ตำรวจนำไปสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
เช่นเดียวกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.อีกหน่วยงานที่เดินหน้าตรวจสอบข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องอย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะการปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรา 9 ตามพรกฉุกเฉินที่ให้ตรวจสอบ IP address ของผู้ที่นำเสนอข่าวบิดเบือนและสามารถทำการปิดกั้นได้ทั้งนี้นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวจะไม่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและสื่อมวลชนและพร้อมดำเนินการตามภารกิจล่าสุดที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งปรับโครงสร้างสบคเพิ่มเติมโดยให้เลขาธิการกสทช.เป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารในอินเทอร์เน็ต
ขอให้ประชาชนทุกคนอย่าได้กังวลว่าสำนักงานกสทช.จะเข้าไปก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพในการติดต่อสื่อสารของทุกคน สิ่งที่เราได้รับมอบหมายก็คือเราก็คงจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องโควิดเท่านั้นถ้ากระทบต่อความมั่นคงผิดชัดเจนเราถึงจะเข้าไปกำกับดูแลเป็นพิเศษสบายใจได้นะครับไม่มีการปิดกั้นสื่อใดๆทั้งสิ้นครับเราก็กำลังจะเรียกทั้ง ISP ผู้ประกอบการต่างๆกระทรวงสาธารณสุขตำรวจก็มาคุยกันว่าแล้วเราก็จะกำหนดหลักเกณฑ์วางหลักเกณฑ์ในการดูว่าที่เป็นเรื่องที่ผิดชัดเจนและกระทบต่อความมั่นคงของรัฐเราคงดำเนินการทันที
รัฐบาลพยายามบรรเทาปัญหาของประชาชนในทุกมิติในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วย โดยเฉพาะการจัดการข่าวปลอมอย่างจริงจังและเข้มงวด เพื่อลดความสับสนวุ่นวายในสังคม ซึ่งประชาชนทุกคนสามารถเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาข่าวปลอมได้ ด้วยการไม่เชื่อไม่ส่งต่อ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวและอาจส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ หากพบว่าเป็นข่าวปลอม ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการยับยั้ง ปิดกั้นข่าวปลอม ป้องกันไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคม และเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ได้ ธาราพร ฤกษ์ดี รายงาน